สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ข้างล่างเด้อค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญนั่งอยู่ใต้โรงรถเนาะค่ะ ยายเพ็ญจะเฮ็ดเมนูแกงเห็ดค่ะทุกคน เห็ดเฟียงยายเพ็ญค่ะ ยายเพ็ญทำความสะอาดเอาดินออกค่ะ ได้ครึ่งหนึ่งค่ะ ยายเพ็ญจะแกงใส่บวบค่ะ บวบยายเพ็ญหกหน่วย 40 บาทค่ะทุกคน ทุกคนว่าถูกหรือแพงค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็สิถูก 20 บาทสามหน่วยเนาะค่ะเนาะ <laughs> จะแกงใส่ยานางค่ะ แกงใส่ผักอีตู่ ผักขาเนาะค่ะเนาะ ทุกคน ยายเพ็ญทำความสะอาดเอาดินออกค่ะ ยายเพ็ญน่ะมักเมนูน้ำๆ ค่ะ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเสมอมาเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายเพ็ญแหน่เด้อค่ะ ยายเพ็ญจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ จะแกงสดร้อนๆ <laughs> ทำความสะอาดค่ะทุกคน มื้อนี้ยายเพ็ญก็จะมาคุยให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังยายเพ็ญจั่งว่า เป็นเมียฝรั่งนี่ มันยาก <laughs> ยากจั่งใดแหน่ว่าติ เดี๋ยวยายเพ็ญจะเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ <laughs> สำหรับคนอื่นยายเพ็ญบ่รู้เนาะค่ะเนาะ สำหรับยายเพ็ญน่ะ ยายเพ็ญว่ามันยากค่ะทุกคน <laughs> ทำความสะอาด เสียงก็สิดังแน่เด้อค่ะเด้อ จักสิเสียงอิหยัง <laughs> ยายเพ็ญก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ อยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็สิ รถเพิ่นขายกับข้าวกับน้ำพร้อมเลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญก็สิเอาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ <laughs> ยายเพ็ญบ่ตัดเด้อค่ะ เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ อยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่คืออยู่ข้างบนบ้านล่ะค่ะ ทุกคน แกงเห็ด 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 สดร้อนๆ ยายเพ็ญน่ะ เป็นคนน่ะมักเมนูที่เป็นน้ำๆค่ะ ยายเพ็ญน่ะบ่มักเมนูแห้งๆ เป็นหยัง <laughs> จั่งว่ายาก ยากจั่งใดบ่ติ ยายเพ็ญน่ะ จะได้เลิกกันกับสามียายเพ็ญน่ะ หลายครั้งกับทุกคน ด้วยสาเหตุเรื่องภาษากับทุกคน ภาษายายเพ็ญบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เว้าอยู่ซุมื้อนี้ก็เว้ากับพองูๆ ปลาๆ ไป <laughs> ภาษายายเพ็ญบ่เป๊ะเด้อค่ะเด้อ ช่วงใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ จะเลิกกันหลายรอบ เพราะเรื่องนี้แหละค่ะทุกคน เรื่องภาษาค่ะ กับเรื่อง เรื่องวัฒนธรรม แล้วก็นิสัยของฝรั่งหลายอย่างค่ะทุกคน เพราะว่าฝรั่งกับเฮาเนาะค่ะเนาะ การอยู่การกินทุกอย่างค่ะ ก็สิแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญน่ะ ก็เกือบสิเลิกหลายรอบแล้วค่ะ เกือบสิไปบ่รอด แต่ว่าที่บ่อยที่สุดก็คือเรื่องภาษานี่แหละค่ะทุกคน ที่เฮ็ดให้ยายเพ็ญกับสามียายเพ็ญจะเลิกกัน พอหลังๆ มาเนาะค่ะเนาะ หลังๆ มาสามียายเพ็ญก็พยายามที่จะเรียนรู้นิสัยยายเพ็ญคือกันค่ะ แต่ก่อนภาษายายเพ็ญนี่แย่คักกว่านี้อีกค่ะทุกคน ก็จั่งที่บอกเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่ยายเพ็ญน่ะ พ้อกับสามียายเพ็ญเนี่ยค่ะ ยายเพ็ญก็ได้แต่โนกับเยสสองอย่าง <laughs> ได้แต่โนกับเยสสองอย่างเท่านั้นเด้อค่ะทุกคน <laughs> จะเลิกกัน เพราะเรื่องผู้หญิงแน่เนาะค่ะเนาะ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ยายเพ็ญเคยบอกให้พี่น้องฟังนั่นน่ะค่ะ บ่รู้ว่าเอฟซีใหม่ๆ บ่รู้ว่าเพิ่นสิได้เบิ่งคลิปนั้นบ่เนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญเคยเว้าให้ฟังเนาะค่ะ เรื่องผู้หญิง เรื่องเส้นผมในหวีค่ะทุกคน อันนั้นก็เหตุผลหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ก็เกือบสิได้เลิกกัน แล้วก็หลังๆ มาสิเป็นเรื่องภาษาค่ะ ช่วงใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ ใหม่ๆ ช่วง 2-3 ปี เริ่มต้นนะคะทุกคน โอ้ย ยายเพ็ญอะเกือบจะไปบ่รอดเด้อค่ะทุกคน ยายเพ็ญกับสามียายเพ็ญนี่ บอกตรงๆ สำหรับยายเพ็ญ ยายเพ็ญก็ว่ายากค่ะทุกคน นี่แหละเหตุผลที่ยายเพ็ญว่ายากค่ะ เดี๋ยวก็ด้วยหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ สามียายเพ็ญก็สิเป็นคนที่เจ้าระเบียบนะ เจ้าระเบียบ แล้วก็สิเป็นคนที่จัดแจงแหน่ทุกอย่างซี้แหมค่ะทุกคน อีกอย่าง วัยนำ วัยยายเพ็ญกับสามียายเพ็ญก็ห่างกันเนาะค่ะเนาะ 19 ปี ยายเพ็ญน่ะเป็นคนใจร้อนค่ะ พักหลังมานี่ยายเพ็ญน่ะเริ่มใจเย็นลงหลายค่ะทุกคน ต้องปรับโตเข้าหาสามียายเพ็ญ สามียายเพ็ญก็ปรับโตคือกันค่ะ ก็เลยดีขึ้นมาล่ะค่ะทุกคน ขนาดนั้นก็ยังมาฮ้องมาแหงกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> เมื่อกี้นี่ก็เกือบสิบ่รอดอีกเด้อค่ะทุกคน ทุกคนก็เห็นเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็เรื่องกล้องวงจรอีกปัญหาหนึ่งนะคะทุกคน นี่คือปัญหาล่าสุด <laughs> กล้องวงจรค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน ยายเพ็ญอะ สำหรับยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ มีสามีฝรั่งนี่ ยากหรือง่าย บ่ง่ายเด้อค่ะเด้อ ยากอยู่ค่ะ สำหรับยายเพ็ญค่ะ ยากอยู่ เกือบสิบ่รอดหลายรอบแล้วค่ะทุกคน วันข้างหน้าก็บ่รู้คือกันค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายเพ็ญก็บ่กล้าการันตี เพราะว่ามองบ่เห็นเนาะค่ะ อนาคตวันข้างหน้า <laughs> เสียงดังเด้อค่ะเด้อ ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ แกงหมดนี่แหละค่ะทุกคน เห็ด 80 บาทค่ะ 80 บาทค่ะ หมดนี่ บวบ 40 ค่ะ กินสี่ชีวิต <laughs> หม้อใหญ่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินอยู่หมดมื้อแล้วค่ะ รวมหมดนี่ก็ 120 บาทเนาะค่ะ <laughs> ประหยัด ประหยัด ยายเพ็ญก็พยายามประหยัดแหละค่ะทุกคน สามีแฮ่งแต่จะเข้มงวด ถี่ขึ้น ถี่ขึ้น <laughs> นับมื้อเข้มงวดถี่ขึ้น ถี่ขึ้นเด้อค่ะ <laughs> มาฮ้องมาแหง มางองมาแงงกันนี่หลายรอบค่ะทุกคน ยายเพ็ญกับสามียายเพ็ญค่ะ บ่อย บ่อยอยู่ค่ะทุกคน สั่วสิ จั่งล่าสุด สั่วสิลงเอยได้เนาะค่ะเนาะ สั่วสิเข้าใจกัน ก็เฮ็ดเอายายเพ็ญน้ำหนักลดไป <laughs> น้ำหนักลดไปบ่แม่นน้อยๆ กิโลค่ะทุกคน <laughs> ยายเพ็ญก็ได้กำลังใจจาก FC เนาะค่ะเนาะ จาก FC พี่น้องสุผู้สุคนนี่แหละค่ะ ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเนาะค่ะ จนยายเพ็ญน่ะผ่านมาได้เนาะค่ะ ยายเพ็ญก็ถึงบอกว่า เป็นหยังเป็นเมียฝรั่งจั่ง ยายเพ็ญน่ะใช้คำว่า มันบ่ง่าย มันยาก กับนี่แหละค่ะทุกคน เสียงดังเด้อค่ะเด้อ <laughs> บวบยายเพ็ญค่ะทุกคน ยายเพ็ญจะแกงใส่ค่ะ ขูดเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าคนอื่นขูดคือยายเพ็ญบ่ค่ะ ยายเพ็ญก็ขูดล่ะค่ะ กินอยู่สี่ชีวิตค่ะ แม่ยายเพ็ญก็มาล่ะค่ะ แม่ยายเพ็ญก็ไปๆ มาๆ เสียงดัง ยายเพ็ญน่ะบ่ตัดเลยค่ะเด้อ <laughs> เอาแบบนี้เลยค่ะ มันขายอีหยังล่ะนี่ ขายมันแก้วติ 3 โล 50 บาทว่าซั่น มันแก้วใจเหลือง โอ้ ยายเพ็ญน่ะมักมันแก้วใจเหลืองเลยค่ะทุกคน บ่ง่ายเด้อค่ะเด้อ บ่ง่ายเลยค่ะ สำหรับคนอื่นก็สิ บางคนเพิ่นก็สิง่ายอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสำหรับยายเพ็ญน่ะบ่ง่ายค่ะ ที่สิมีผัวฝรั่งอยู่ นี่ก็จักปีแล้วนี่ 10 กว่าปีแล้ว ก็ยังมาฮ้องมาแงงกันอยู่เรื่อยค่ะทุกคน ล่าสุดก็น้ำหนักลดหลายกิโลอยู่ <laughs> ขูดเนาะค่ะเนาะ อ่อมใส่ฮวกใส่เขียดเนาะ แซ่บคือกัน แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บคือกัน แต่ยายเพ็ญบ่มีหน่อไม้ดอกค่ะทุกคน ไม่มีหน่อไม้ แกงแบบนี้ล่ะ อู้ยทุกคนขอโทษขออภัยหลายๆค่ะยายเพ็ญลืมเบิ่งนาฬิกา ขอโทษด้วยค่ะเด้อเฮ้ยคลิปยาวค่ะยายเพ็ญจะได้เบรกก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ยายเพ็ญกลับมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ข้างล่างค่ะ เสียงดังคือเก่า <laughs> กับเมนู แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดใส่บวบเนาะค่ะ แต่ก็บ่ได้กินโชว์ให้เบิ่งเนาะค่ะ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย